สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว ก็มีคำถามครับจากในเพจของ Yellow นะครับ สวัสดีค่ะอยากสอบถามอาจารย์เกี่ยวกับการติดอากรแสตมป์ในสัญญาจ้างทำของ กรณีที่ไม่ได้ทำสัญญาจ้าง มีแต่เพียงใบเสนอราคาและ PO สั่งซื้อเท่านั้นค่ะเคยอ่านเจอว่าสัญญาจ้างเป็นสัญญาที่ไม่มีรูปแบบ เพียงแค่มีลายเซ็นสองฝ่ายก็ถือเป็นสัญญาจ้าง รบกวนอาจารย์ช่วยด้วยนะคะ อาจารย์เจี๊ยบเขาน่าจะถามอะไรครับเนี่ย
ค่ะอาจารย์ มาถามถึงว่าสัญญาจ้างที่จะต้องติดอากรแสตมป์มันเป็นสัญญาแบบไหนหรอกำลังมีความงงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เอออ่ะ
ค่ะก็คือสัญญาจ้างที่ต้องติดอากรแสตมป์แน่นอนล่ะค่ะก็คือที่เรารู้กันโดยทั่วไปสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรน่ะนะคะเป็นกระดาษแล้วจั่วหัวว่าสัญญาจ้างเลยที่ระบุว่าใครเป็นผู้ว่าจ้างใครเป็นผู้รับจ้างนะคะซึ่งในข้อคำถามเนี่ยไม่มีเรื่องนี้ไม่มีตัวนี้เนาะค่ะเขาบอกว่าเขามีแค่ใบเสนอราคากับใบสั่งซื้อนะคะจะถือว่าเป็นสัญญาจ้างที่ต้องติดอากรแสตมป์ไหมอย่างที่2เนี่ยเรามาดูเลยว่านอกจากสัญญาจ้างแล้วตัวถัดมาที่ต้องพิจารณาค่ะก็คือใบสั่งซื้อค่ะถ้าวันนี้เรามีใบสั่งซื้อที่มีการลงนามทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างลงลายเซ็นลงไปในใบสั่งซื้อถือว่าใบสั่งซื้อนี้เป็นสัญญาจ้างชนิดหนึ่งค่ะ
อืม อืม
ค่ะแล้วก็ข้อที่3ค่ะถ้าพบว่าวันนี้สัญญาจ้างก็ไม่มีใบสั่งซื้อก็ไม่มีมีแค่ใบเสนอราคาเท่านั้น
อืม
นะคะกรณีใบเสนอราคาค่ะถ้าลงลายเซ็นทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างก็ถือว่าเป็นสัญญาจ้างชนิดหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะสัญญาจ้างใบสั่งซื้อใบเสนอราคาอย่างใดอย่างหนึ่งถือเป็นสัญญาจ้างค่ะแต่ ตัวที่จะต้องเอาไปติดอากรแสตมป์นั้นก็คือเป็นตัวที่จะต้องลงลายเซ็นครบทั้งสองฝั่งค่ะ
ครับ
ถึงจะติดอากรแสตมป์
อืม
ค่ะแล้วอาจจะมีคำถามอ้าวแล้วติดภายในวันที่เท่าไหร่หรอติดภายใน15วันนับตั้งแต่วันที่ลงลายเซ็นครบทั้งสองฝ่ายค่ะและถ้าเกิดในวันที่ที่เราเซ็นเราไม่ได้ระบุวันที่ว่าเราเซ็นวันที่เท่าไหร่ก็ถือว่าวันที่ที่ระบุในใบเสนอราคาหรือวันที่ที่ระบุในใบสั่งซื้อหรือสัญญาจ้างเป็นวันที่นับจากนั้นเป็นต้นไปภายใน15วันต้องติดอากรแสตมป์นะคะ
15วัน อืมโอเค คำถามต่อไปสำหรับผมนะถ้าไม่ติดล่ะ มันจะมีปัญหาอะไรไหม
มีค่าปรับค่ะอาจารย์เพิ่งตอบคำถามคุณลูกค้าไปเมื่อวานเองนะคะ
อืม เออเออ
เรื่องการติดอากรแสตมป์ถ้าไม่ติดเราจะยกสัญญาฉบับนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นสัญญาจ้างใบเสนอราคาหรือใบสั่งซื้อไปฟ้องร้องเรียกเก็บเงินหรือค่าความเสียหายกันไม่ได้เลยจะไปฟ้องร้องในศาลน่ะนะคะเขาบอกว่าเอาตัวนี้จะหยิบยกเอาไปฟ้องร้องกันไม่ได้นะ
อืม ครับ อืม
และถ้าเกิดคุณไม่ติดแน่นอนละค่ะคุณก็จะต้องเสียค่าปรับให้กับกรมสรรพากรนะคะสูงสุดคือ5เท่า
อืม
ถ้าสัญญาจ้างทำของตัวนี้นะคะ เราจะติดอากรแสตมป์อยู่ที่พันละ1บาทคือ 1,000 ของมูลค่างานให้ติดอากรแสตมป์1บาท
คือเอามูลค่างานหาร 1,000 เป็นอากรแสตมป์ที่คุณต้องจ่ายให้กับสรรพากร
ใช่ค่ะพันละบาทแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ติดภายใน90วันนะคะสูงสุดนะโทษสูงสุดปรับ5เท่า
คือตามกฎหมายบอกให้ติดภายใน15วัน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคุณไม่ติด เลยกว่า90วันมาเป็นไงครับ
ปรับ5เท่าค่ะอาจารย์
ปรับ 5เท่าเลยนะโห
ค่ะแต่ในช่วงเวลาตั้งแต่หลัง15วันจนถึง
90 วัน
90 วันก็จะมีค่าปรับอีกนะ2เท่าอย่างเงี้ยค่ะก็ว่ากันไปตามระยะเวลาแต่สูงสุดคือตั้งแต่90วันเป็นต้นไปเนี่ยปรับ5เท่าหมายความว่าพันละจาก1บาทก็จะเป็นเท่าไหร่คะ5บาทค่ะ
อืม เยอะมากนะฮะดังนั้น
เยอะมาก
ควรจะต้องติดนะฮะเพื่อเสียภาษีถูกต้องแล้วก็เวลามีการฟ้องร้องกันระหว่างคู่สัญญาก็จะได้เป็นสัญญาที่สมบูรณ์สามารถขึ้นศาลฟ้องร้องกันได้
ใช่ค่ะและทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้นะคะอากรแสตมป์มี QR code สำหรับส่องแล้วค่ะว่าอากรนี้ผลิตตั้งแต่วันที่เท่าไหร่พศอะไรดูว่าเราอ่ะไปซื้ออากรแล้วมาติดแบบหลังจาก15วันหรือเปล่าก็ต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ไม่ใช่เอาของเก่ามาแปะ
เอาของใหม่มาแปะสัญญาเก่าเนี่ยอาจารย์มันเป็นการติดย้อนหลังเนาะค่ะ
อ๋อ โอเค